แม้ว่าในรายละเอียดของสนธิสัญญาต้องแลกกับการสูญเสียอำนาจอธิปไตยทางการศาลและสิทธิสภาพนอกอาณาเขต แต่ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดจากสถานการณ์การล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกในช่วงเวลานั้น นอกจากนี้ยังทำให้เกิดการค้าเสรีไม่ผูกขาด และทำให้การผลิตเพื่อค้าเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากมีความต้องการจากต่างประเทศ โดยสินค้าสำคัญที่สยามผลิตเพื่อส่งออกไปต่างประเทศนั่นก็คือข้าว ไม้สัก และดีบุกค่ะนะคะจุดเริ่มต้นของการทำสนธิสัญญาการค้ากับต่างชาติต่างประเทศมีมาตั้งแต่ในช่วงของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ค่ะนะคะ สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ ในหลวงรัชกาลที่สี่ ทรงลงนามสนธิสัญญาทางพระราชมัยตรีกับอังกฤษ ในชื่อที่รู้จักกันว่าสนธิสัญญาเบาริง หลังการขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานช่วยเหลือราษฎรด้านความเป็นอยู่ โดยทรงเห็นว่าหากมีการเปิดการค้าข้าวเสรีกับชาวต่างชาติ จะเป็นประโยชน์ต่อราษฎรอย่างมาก ประกอบกับหนังสือสัญญาทางพระราชมัยตรี และข้อตกลงด้านการค้ากับอังกฤษ และสหรัฐอเมริกา ยังคงมีปัญหาและไม่ได้รับการแก้ไขค่ะต่อมารัฐบาลอังกฤษได้มีการส่งจอห์นเบลริงเข้ามาทำสนธิสัญญาฉบับใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด โดยเป็นการเชิญพระราชสารของสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียเข้ามาถวาย พร้อมด้วยเครื่องราชบรรณาการเข้ามาทำสนธิสัญญาทางไมตรี ทั้งนี้คณะของเบลริงเดินทางมาถึงปากน้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสามร้อยเก้าสิบแปดทำสนธิสัญญาการลงนามกันนะคะเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนค่ะ ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ และแม้ว่าในรายละเอียดของสนธิสัญญาต้องแลกกับการสูญเสียอำนาจอธิปไตยทางการศาลและสิทธิสภาพนอกอาณาเขต แต่ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดจากสถานการณ์การล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกในช่วงเวลานั้น นอกจากนี้ยังทำให้เกิดการค้าเสรีไม่ผูกขาด และทำให้การผลิตเพื่อค้าเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากมีความต้องการจากต่างประเทศ โดยสินค้าสำคัญที่สยามผลิตเพื่อส่งออกไปต่างประเทศนั่นก็คือข้าว ไม้สัก และดีบุกค่ะต่อมาสนธิสัญญาเบาริงก็กลายเป็นต้นแบบของการทำสนธิสัญญาทางการค้ากับประเทศต่างๆ ที่เข้ามาเจรจากับสยาม โดยสนธิสัญญาฉบับดังกล่าวก็มีการบังคับใช้อยู่นานกว่า เจ็ดสิบ ปี จนกระทั่งมีการแก้ไขและค่อยๆยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่ หก หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุด นี่คือวันนี้เมื่อวันวานค่ะ
อ๋อ สิบแปดเมษายน
อืม
พุทธศักราชสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด
ใช่ค่ะ ช่วงรัชกาลที่สี่ค่ะ
เป็นวันลงนามสนธิสัญญาเบาริง
อืม ใช่ค่ะและกว่าจะมีการทำสนธิสัญญาตอนนั้นถูกกดดัน
อ๋อครับ
เพราะว่าเรือจากต่างชาติเนี่ยเริ่มเข้ามากดดัน
อืม บางส่วนเราจึงเสียเปรียบไง
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
นะก็สูญเสียอธิปไตยทางศาลไปบางส่วน
อืม
ก็ต้องแลก แต่ว่าในที่สุดก็ พยายาม
I would like to present my letter
ยกเลิก
ค่ะ
of
นะจนยกเลิก
แต่ก็มอง
appointment from the Queen.
สำเร็จ
เออใช่ มองเห็นถึงประโยชน์มากกว่าในตอนนั้นก็เลยมีการทำค่ะ ถ้าคุณผู้ชมได้
ครับ
It shows that I am a representative of Her Britannic Majesty.
ชมนะ ถ้าเข้าไปใน Netflix นะคะเรื่องทวิภพจะพูดถึงรายละเอียดช่วงการทำสนธิสัญญาเบาริงด้วยค่ะ
อืม
ช่วงรัชกาลที่สี่อ่าแนะนำแนะนำ
ครับ คือเวลาเราดูประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าเราตัดสินประวัติศาสตร์จากปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ อืม
บางทีมันอาจจะไม่ยุติธรรม
ค่ะ
เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยไปยอมเสียเปรียบเขาได้ยังไงแบบนั้นในยุคนั้นนะยอมได้ยังไง เราต้องนึกถึงบริบทณ
นี่เป็นหนังสือตราตั้ง
ขณะนั้น
สถานการณ์ตอนนั้นค่ะ
เรามีอำนาจต่อรองแค่ไหน
ประทับตาสมเด็จพระราชินีแห่งอังกฤษ
อืม
ต้องนึกถึงตอนนั้นด้วย
ประกาศให้
ค่ะ
มันจึงจะยุติธรรมกับประวัติศาสตร์
เซอร์จอห์นเบาริง
ใครแปลให้กูฟังเลยใช่ไหม ถ้าบ้านเมืองชิบหาย แล้วอย่ามาโทษกู
I would like to present my letter of appointment from the Queen. It shows that I am a representative of Her Britannic Majesty.
นี่เป็นหนังสือตราตั้งประทับตาสมเด็จพระราชินีแห่งอังกฤษ ประกาศให้เซอร์จอห์นเบาริง ถืออำนาจเต็มในฐานะตัวแทนรัฐบาลอังกฤษ มาเจรจาความเมืองกับสยาม
Allow me to present my fellow negotiators, Mister Harry Park, Consul at Emang, my assistant, Mister George Kane, my second assistant, Mister John Charles Bowring, my son and personal secretary, and Mister Charles Bell, student interpreter.
This is the royal command appointing the negotiating committee. สมเด็จเจ้าพระยามหาประยุรวงศ์ exercising absolute power on behalf of His Majesty the King in all matters concerning the Kingdom of Siam. กรมหลวงวงศาธิราชสนิท Representative of His Majesty the King สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ in charge to the capital and its environment. Myself, เจ้าพระยากลาโหม in charge of the coastal city of Siam. I have had everything translated into your language.
Now that everything is correct, I should like to present the new treaty for Siam's agreement. May I ask Mister Park to read out the treaty in detail?
เขาจะอ่านสัญญาทั้งหมดให้ทุกคนฟัง
บอกมันไม่ต้องอ่านกูอ่านสำเนาหมดแล้วหามาดูดิว่าสัญญาอย่างนี้มันจะปล้น หรือมันจะยึดสยามก็ว่ามาไม่ต้องพิธีให้มากความ
He understands the matter in its entirety, but wishes to ask you about your intention.
We wish for friendship and trade. Please don't close the door on friendship.
ท่านทูตต้องการเป็นมิตรและอยากค้าขายกับเรา ท่านไม่อยากให้เราปิดประตูทางการค้า
นั่นไง ประตูถ้ากูปิดมันไม่ได้มานั่งอย่างนี้หรอกไอ้กาลาฟัต ไอ้เบอร์นี่ก็เคยมา สยามไม่เคยปิดประตูบอกมันไป
He said he disliked how Japan closed its door, but Siam is not like that. The British ambassador Crawford came to Siam in the second reign, and there were others.
ไม้สักขายไม่ได้ เราไม่ได้มีมากมายไว้ขาย ข้าวก็ไม่ขาย สยามไม่ขายข้าวให้ใครเราต้องมีไว้กินในประเทศ ภาษีร้อยละสิบให้เหลือร้อยละสาม เห็นทีจะคุยกันไม่รู้ความ เอากำปั่นรถมาจอดหน้าบ้านเรา คิดจะเอาอะไรก็ได้ พอช่วงรำคาญนักก็เลยใจมันกลับบ้านไป ข้อสำคัญต้องให้สัญญานี้ เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัว ที่จากนี้ก็รบกับมันเท่านั้นเอง เอาละ การก็มาถึงขั้นนี้แล้ว หากข้าขัดขืน ก็เหมือนดื้อรั้น เป็นคนแก่ขวางความเจริญของบ้านเมือง เวลาของข้า นั้นสิ้นแล้วข้าจะให้ความเจริญ ในเวลาของพวกเจ้า จงใช้มัน อย่างระแวงระวังเถอะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า หลวงราชฤทธานนท์ ขอพระบรมราชานุญาต กราบบังคมทูล เบิกตัว เซอร์ยอนโบลิง ทูตอังกฤษอันมาแต่พระนางซึ่งเป็นใหญ่ เป็นเจ้าราชอาณาจักรอันผสมกันคือ ทวีปบริเตนใหญ่ และทวีปไอร์แลนด์ พร้อมคณะ
It is my pleasure to greet an envoy of Her Majesty the Queen of England. I realize the greatness of your country and the value of mutual goodwill. How is the treaty going?
Everything is most satisfactory, Your Majesty.
You must not expect too much from Siam. It was mostly a jungle.
Trade will change Siam from a forest to a garden, Your Majesty. Our country used to be a forest, but is now a plantation.
Your country is a garden.
We have earned our prosperity, Your Majesty, through trade.
When the steamer would leave?
When the treaty has been signed tomorrow, Your Majesty, the ship will go to await me at the estuary.
When everything is done, I hope that this goodwill will make us good friends.